สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Bird 2Day วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูการขยายพันธุ์เงินไหลมาด่างขาว ซึ่งผมได้ไปแลกกับน้องมานะครับ น้องคนหนึงให้มาเดี๋ยวจะให้ดูตอนไปแลกกันมาเลยนะครับ นั่นแหละครับที่เห็นตอนนั้นน้องก็ยังต้นเล็กๆอยู่เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูปัจจุบันเลยนะครับ ว่าน้องจะเป็นยังไงอ่ะไปกันดูกันเลยเอาละครับนี่คือต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโตเร็วมากนะครับ นะครับ วันนี้นะครับจะต้องขยายพันธุ์น้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ตัดระหว่างข้อก็กึ่งกลางพอดีของแต่ละข้อนะครับ กึ่งกลาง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 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะตัด ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัด ผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะตัดแค่นี้พอ แล้วก็จะเอาต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือมีกรรไกรนะครับ แล้วก็ปูนแดงเอาไว้ทาตรงบริเวณที่ตัดน้องออกมาเป็นบาดแผลนะครับ เราก็จะทาเพื่อต้องป้องกันเชื้อรา เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย เดี๋ยวก็จะตัดตรงนี้เลยเนาะกลับเลยนะครับ น้องก็จะมีรากก็จะเกาะแน่นพอสมควรเนาะ แล้วก็ค่อยๆดึงน้องออกมา เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงน้องแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าจับมือเดียวไม่ถนัด นี่แหละครับที่ตัดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดเป็นท่อนนะครับ ส่วนแผลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทาปูนแดงเนาะแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ เป็นการเสียวิธี เดี๋ยวเราไปจัดการกับท่อนของน้องต่อเลยนะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ คือนะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะตัดนะครับ แต่ละข้อก็จะกึ่งกลางเลยนะครับ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้นะครับกึ่งกลางเลยเนาะเริ่มตัดเลยนะครับ ตัดเลย นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะครับหนึ่งต้นหนึ่งกระถาง มียางด้วยนะครับนะครับ ส่วนต้นนี้จะไว้ยาวที่สุดนะครับเพราะว่าตรงนี้จะอ่อนนะครับผมก็จะให้ตรงนี้กลายเป็นต้นของน้องไปนะครับก็จะยาวนิดนึง แล้วก็จะตัด นี่ครับ ส่วนล่าสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอากิ่งของน้องเนี่ย จะไปแช่ในน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ นี่นะครับก็เอาน้องแช่น้ำยาเร่งรากไว้นะครับจะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับในระหว่างที่รอน้องแช่น้ำอยู่นะครับผมก็เตรียมดินใส่กระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดินก็จะมีพวกใบก้ามปูมูลไส้เดือน แล้วก็ อะไรอีกนะ ขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวสับแล้วก็มะพร้าวสับนะครับจะเอามะพร้าวสับเนี่ยรอง ก้นกระถางนะครับ ที่เห็นเป็นเม็ดสีชมพูนี้ก็คือสตาร์เกิลจีนนะครับเอาไว้กันแมลงเนาะผมก็ไม่รู้ว่าในดินมันมีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับเมื่อครบ10 นาทีแล้วผมก็จะเอาน้องขึ้นมานะครับมาไว้ พักไว้ก่อนนะครับเพื่อเสด็จน้ำก่อนเนาะ อารมณ์เหมือนเก็บผักบุ้งยังไงอย่างนั้นเลยเนาะ <laughs> นะครับ เก็บมาไว้เลยแล้วก็ให้น้องมันหมาดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอทาปูนแดงเนาะ ป้องกันเชื้อรา จากที่เอาน้องขึ้นจากน้ำอะไรนะผสมกับน้ำยาเร่งรากแล้วเนาะ ทีนี้ผมก็ ดูน้องมันมาแล้วแหละเราก็จะมาทาปูนแดงนะครับตามที่แผลน้องนะครับ แล้วก็จะทาเลยเนาะ นะครับทาเลย เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ หลังจากที่ทาปูนแดงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้ปูนแดง ให้มันแห้งๆมันหมาดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะเอาน้องลงกระถางเนาะ อันนี้จะเป็นยอดบนสุดนะครับผมก็เลยตัดมาอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ น้องก็จะมี1 2กับอีก1หลอดกำลังจะแทงออกมานะครับ หลังจากที่เราทาปูนแดงให้น้องเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาน้องเนี่ยมาลงกระถางเลยนะครับนี่ครับกระถางก็เตรียมไว้แล้วนะครับจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เสียบลงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กลบ พวกนี้ไว้ เอาตรงนี้เสียบลงไปเลยนะครับ เบาๆนะครับ นี่ครับน้องก็จะประมาณนี้ เสียบเอาด้านล่างนี้นะครับเสียบลงไปอย่างนี้ตรงๆนะครับเพราะว่า ยอดของน้องก็จะแทงขึ้นตรงนี้นะครับนี่ ครับ ยอดของน้องก็จะแทงขึ้นตรงนี้ เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นต้นใหม่เรื่อยๆ ก็เลยกลบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาดิน กลบนิดนึง นะครับเวลากลบดินนะครับอย่ากลบหมดนะครับพยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยตรงนี้นะครับที่น้องจะแทงหลอดออกมาเราอย่าไปกลบนะครับเพื่อที่จะปล่อยให้น้องเนี่ยแทงขึ้นมาง่ายๆนะแล้วก็จะใส่ประมาณนี้นะครับใส่ประมาณนี้ เอาให้อยู่พอครับไม่ต้องกดนะครับได้แล้วครับหนึ่งต้นนะครับ ได้แล้วหนึ่งต้นเราจะไม่กดนะครับ ทำต้นต่อไปเลย นี่ครับ อันนี้จะอันนั้นนิดนึงเพราะว่าน้องจะเป็นยอดตรงนี้แล้วครับก็จะปลูกง่ายนิดนึงแล้วก็ เอาดินมากลบตรงนี้ได้เลยนะครับเอาดินมากลบ ตรงนี้ได้ อันนี้สามารถปลูกได้ตรงๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ ปลูกได้ตรงๆเลย แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเอาน้องเนี่ยเข้าถุงอบเลยนะครับครับถุงอบก็ทำง่ายๆนะครับก็มีตะกร้านะครับว่างนิดนึงแล้วก็มีถุงนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาตะกร้าเนี่ยยัดใส่ถุงเลย นี้เลยนะครับ ให้ได้ลักษณะนี้นะครับให้ได้ลักษณะนี้ เนี่ยครับใส่ไปเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะเมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ พันพันพันนะครับหาอะไรมามัดนะครับ ได้แล้วครับถุงอบนะครับถุงอบของเรา เดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บเลยนะครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ น้องตั้งไว้อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะไม่มีกำหนดตายตัวนะครับว่าจะขังไว้กี่วันกี่เดือนนะครับเพราะว่าผมจะดูแต่ละต้นนะครับถ้าต้นไหน แทงยอดหรือติดแล้วนะครับ ก็จะดูการแทงยอดนะครับถ้าต้นไหนแทงยอดออกมาผมก็จะเอาน้องออกมาเลยนะครับส่วนต้นไหนก็ยังไม่แทงก็จะอบไว้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้องจะติดจะแทงยอดออกมานะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ เงินไหลมาด่างขาวนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ